มิตรที่รักแฟนที่เคารพ วันนี้ฉากนี้นำพาพระคุณท่าน พบแล้วสัมผัสแล้วกับศิลปินคู่พระคู่นาง พบและสัมผัสกับพระเอกเสียงใสเกรียงไกรบรรจงศิลป์คงคู่กับนางเอกน้องกมลชนกบรรจงศิลป์รับฟังน้ำเสียงครับผม จะรับบทบาทการแสดงเป็นอะไรจากในท้องเรื่อง ติดตามชมครับพระคุณท่านที่เคารพรัก
ยอดชีวันเธอเหมือนสวรรค์ประทานมา ดัง เทวาประคองน้องมาคู่ฉันให้เราได้เคียงคู่สองและได้สมปองรักมัน
อยู่ใกล้ชิดใช้
สวัสดี
ชีวิต
ปรบมือต้อนรับกับศิลปินคู่พระคู่
ครับ
เป็นพี่
นางสักนี้ก็ท่านผู้ชมที่เคารพ
เป็น เหมือนเดือนคู่จันทร์เหมือนแสงตะวันคู่ท้อง นภา
ยอดดวงใจ เธอเหมือนของชายที่ควรบูชา ดัง ผู้สาให้ห่มกายา กัน หนาว
น้องเป็นเหมือนดังผ้าขาว เมื่อคราวที่ได้รวมคู่
อยู่ใกล้ชิดใช้ชีวิตเชิดชูจะแต่งเติมแป้งแฉลมหน้าดู เป็นสีชมพูใช่เป็นสีดำ น้องจ๋าน้องรับรองได้ทุกเช้าค่ำ
พี่พูดอะไรให้ไฟจาง
สัญญาด้วยใจเชื่อได้ทุกคำ พี่คือผู้นำ เท่านั้
โปรดปราณีให้กับเสี
น
กัลยา ให้สัจจา ก่อนนิทราคืนนี้
ที่เราได้เคียงคู่สอง ในห้องมีน้องกับพี่
ทำไมจ๊ะ
เมื่อดับไฟ และน้องจะได้ฝันดี
ฝันใส่ทองคล้องพระของพี่ จะได้บุตรดีเป็นสี ผู้นำ
น้องจ๋า น้องรับรองได้ทุกเช้าค่ำ
พี่พูดอะไรให้ไฟจาง
สัญญาด้วยใจเชื่อได้ทุกคำ
เชื่อได้หรือเปล่า
พี่คือผู้นำเท่านั้
โปรดปราณีให้กับสี
น
กัลยา ให้สัจจา ก่อนนิทราคืนนี้
ที่ดาวนั้นเป็นสุขี ในห้องมีน้องกับพี่ เมื่อดับไฟ และน้องจะได้ฝันดี
ฝันใส่ทองคล้องพระของพี่ จะได้
จะได้
บุตรดี
บุตรดี
เป็นสี
เป็นสีผู้นำ
ผู้ นำ
พี่มี ใจ รัก มันหมาย ให้กับสามวัยเมียพี่ จะรักไม่นาย ไม่ยอดยายี รักเธอคนดี เชื่อได้ นอกจากเมียพี่ แล้วละก็ พี่นี้ไม่ขอ รักใคร
จริงหรือเปล่าจ๊ะ
รักจริงๆนะตัว
ช่างปากหวาน เสียยิ่งพูดจริงจากใจ
หวานจริงหรือเปล่า
มันจะเชื่อได้ ไม่นอ พี่บอกว่ารัก ทำหน้าหลอกล่อเชื่อได้ ไม่นอแก้มใส ว่าอยู่ที่นี่บอกรักฉัน แล้วอยู่ที่บ้านรักใคร
อยู่โรงลิเกรักนางเอกลิเกจ้ะ
อยู่บ้านเหรอจ๊ะ
โสดจ้ะ
เห็นไหมก็เชื่อไม่ได้อยู่ดี
<laughs> อยู่บ้านรักยาย
เป็นเด็กดีตลอดเลยพี่
ที่ลำพูจ้า
ว่ายังไงจ๊ะพี่แผน
ที่อยู่กับพี่เนี่ยลำบากนิดลำบากหน่อย ลำพูก็ต้องอดทนกับพี่ก่อนนะ
นี่พี่แผนพี่แผนนี่ไม่ต้องคิดมากหรอกนะลำพูอยู่กับพี่ ลำพูก็รักพี่จริงๆไม่ได้ฐานะและเงินทองอะไรต่างๆเลย
สักวันหนึ่งพี่จะต้องรวยให้ได้
ฉันก็เชื่อว่ามีวันนั้น
ไม่งวดหน้า ก็ต้องมีสักงวดแหละ
แล้วงวดไหนล่ะจ๊ะ ลำพูรอหลายงวดแล้วนะ
<laughs> รอไปก่อน
นี่พี่ตอนนี้เองเนี่ยลำพูคนนี้ก็ฝากชบาเนี่ยเลี้ยงลูกของเราเอาไว้แต่ไม่รู้ตอนนี้ <laughs> ชบาอยู่ที่ไหนไม่เห็นมาหาเราสักทีเลย
พี่ก็คิดถึงโลก
พี่ลำพู
ก่อนที่จะออกไปทำงานอยากอุ้มโลกของเราสักหน่อย
ได้สิจ๊ะเดี๋ยวชบาก็มานั่นแหละ
พี่ลำพู
อ้าว
พี่ลำพูจ๋า
ชบา เข้ามาเลยจ้า
อยู่ข้างในใช่ไหม
ใช่
ชบาจ้า
จ๋า
ยิ่งโตยิ่งสวยนะตัวเธอ
ทำไมจ๊ะ
ฮะ
น้องสาวฉันเอง
แค่แซวเล่นเฉยๆ
เดี๋ยวจะโดนตีหัวแตก
<laughs> ไม่กล้า
อยากหัวแตกเหมือนไอ้พงไหมล่ะ
ไม่กล้าหรอกเพราะเคยเจอมากับตัวแล้ว
จริงเหรอ
เกือบหลบไม่ทัน
เอ้าชบามาพอดีเลย
ฉัน นี่จ้ะลูกฉันก็หยอกเล่นนะพี่
นี่ลูกของพี่ดื้อบ้างหรือเปล่าจ้า
ไม่งอแงแล้วก็ไม่ดื้อเลยจ้า
ดูสิเป็นเด็กดีเลี้ยงง่าย
ขอพี่อุ้มหน่อยได้ไหม หน้าตานี่หล่อด้วยพ่อมันเลยเนาะ
กันนะสิจมูกกระโด่งเหมือนพี่เลยนะเนี่ย
นั่นแหละแต่คิ้วทำไมเหมือนชบาจังเลย
ชบาแอบเขียนคิ้วให้ลูกพี่หรือเปล่า
ที่มีความสุขจังเลย
ก็ต้องมีบ้าง
นี่มีลูกชายกับเขา
นั่นนะสิ
อยากให้ลูกโตเร็วๆพี่ก็เริ่มแก่มากแล้ว
ใช่ แหมพี่ไม่แก่หรอกพี่เนี่ยยังหล่อเหลาเอาการเหมือนเดิม
จริงเหรอ
จริงสิจ้า
ไอ้เดี๋ยวก่อนแผน ไอ้แผน
เอ้าโชเชะ
ดูมึง
ไอ้แผน
เลี้ยงดูอีอี
เอ้า พี่เชพี่ปูด
นี่อีสำเพ็งปักธงชัยเนี่ย
เออ
นี่หลุดมาออกมาจากหุบเขาไหนเนี่ยฮะ
อี
อยู่
เอา
เขาปาก
ก็กู
เอ้ย
ฮะ
เขาให้แต่งตัวเตรียมที่จะไปทำงานกัน
เออนั่นน่ะสิ
ก็นี่ไง เราจะไปทำงานเราทำงานอะไรเหรอ
ฮะ
ทำงานอะไร
ทำงานอ่ะกลางคืนทำงานเป็นกะ
เป็นกะกะอะไร
แต่งตัวเซ็กซี่จังเลยพี่ปูด
ไม่ได้แต่งตัวเซ็กซี่
ไว้มาสอนฉันลำพูแต่งบ้างสิ
แหม พี่ก็ได้มาจากลำพูนเลย
จะบ้าหรือยังไง
อื
ชุดนี้นี่คุ้นๆเหมือนเห็นลำพูใส่
ม ทำไม
จะบ้าเหรอพี่ฉันไม่เคยใส่ชุดนี้มี
เลย วัน
ไหนปูดถอด
แต่กล้วยหอมใส่
ฮะ
เดี๋ยว ปูดถอดหน่อยปูด
ฮะ
ถอดหน่อย
ถอดไหน
ให้ชบาใส่หน่อยสิ
ถ้าจะบาใส่มึงโอ้ยเดี๋ยวรถพ่วงเขาวิ่งเข้าหา
เดี๋ยวชบาก็แปลงร่างเป็นเสือสมิงเข้าป่า
เออไม่เป็นไรให้อีเสือสิบเอ็ดตัวนี้ใส่ไปอ้าวไหน
สิโชเจ๊
พี่ขออุ้มลูกหน่อย
เอ้ยอยากอุ้มเหรอ
เอออยากอุ้มหลาน
อ่ะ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 
เออเอาแม่เอาแม่
แหม ไม่ต้องร้องเดี๋ยวกูต่อยแม่งเลย
อุ้มดีๆนะ
เอาแม
ถ้าเกิดลูก่กูหลุดมือ ลูกกูตายนี่กูทำยากนะมึง
ก็ให้พี่เชฟนั่นแหละทำให้ใหม่
ยี อู้ตายแล้ว
ทำกับพี่ปู๊ดผลิตลูกให้ฉันคืนเลยนะ
พี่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 
เป็น ผีที่ไหนกูออกจะหน้าตาดีเอออุ้ยตายแล้วเป็นลูกตัวผู้
เนี่ย เฮ้ยผู้ชาย
ผู้ชาย ตัวผู้ทำเหมือนมาหน่อย
เออน่ารักน่ารักหน้าตาเหมือนคนแอบดูเลย
เออใช่นั่นก็คือพวกกูสองคนนั่นแหละไอ้เป็ด
เฮ้ย นี่ดี อ่ะอ่ะ ลำพูจ้าอุ้มไม่ค่อยเป็นรู้สึกว่าไอ้หนูมันจะงอแงซะแล้ว
ว่ายังไงจ๊ะ มาเดี๋ยวลำพูอุ้มเอง
แต่ว่าวันนี้นี่ที่พูดไอ้ปูดไอ้โชเชะมันมา
ทำไมจ๊ะพี่
พี่ต้องออกไปทำไร่ทำนาแล้วนะ
นี่ไปทำงานเนี่ยถ้าหากว่าเหนื่อยก็พักกินน้ำกินท่ากันก่อนนะ
เออ
ไม่ใช่หักโหมแล้วก็เป็นลมกันเข้า
จ้าแต่ว่าห่อข้าวอยู่ตรงไหนเดี๋ยวพี่ไปหยิบเอง
ห่อข้าวเนี่ยลำพูเตรียมเอาไว้ที่ครัวแล้วจ้ะพี่ไปหยิบได้เลยนะ
ถ้าอย่างนั้น พี่ไปก่อนนะ
ได้เลยจ้ะ
แผนแผน
เดี๋ยวจะรีบกลับมาฮะ
แผนลำพู
จ้ะ
เออถามสักนิดหนึ่ง
ได้เลย
ว่า
มีให้พี่อยากยายเส้นไหม
ฮะ ตอนนี้ลำพูขอกระจายตัวเองก่อนได้ไหมจะไม่รอดแล้วเนี่ย
คือ วันนี้พี่ไม่ได้โดบพี่ไม่สดชื่นเลยเนี่ย
จะวูบ ลำพูก็ไม่สดชื่นเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เดินออกไปหาแถวปากทางนะจะมีอยู่มั้ง
ได้จ้ะ
เออไป
ถ้าอย่างนั้นพี่ไปก่อนนะเดี๋ยวจะรีบกลับมา
ไปเถอะพี่แผนได้จ้ะ รีบกลับมานะ
ชบาจ้า ฝากลำพูเมียพี่ด้วยนะ อย่าให้ใครมาจีบนะ
จะว่าหรือไงพี่ก็
ไว้ใจไม่ได้นางเอกลิเกหลายใจ
โอ้ยพระเอกก็เหมือนกันนั่นแหละ
ไปแล้วนะ
จ้า ขอไม้ด้วย นี่ชบา เห็นว่าวันนี้พี่ลำพูเนี่ยจะต้องวานชบาเนี่ยเลี้ยงลูกของพี่ก่อนซะแล้ว
ได้สิจ้าพี่
อ่ะฝากอุ้มก่อนนะเพราะวันนี้ข้าวของในครัวนี่ก็หมดพอดีพี่น่าจะไปตลาดจะพาลูกไปด้วยก็กลัวฝนฟ้าเนี่ยจะตกเข้า ว่าแต่ชบาเนี่ยอยากกินอะไรหรือเปล่า
ถ้า ถ้าอย่างนั้นเนี่ยชบาฝากพี่ซื้อฝรั่ง
ซื้อฮะซื้อฝรั่ง
ขอใหญ่ๆเลยนะพี่
ได้เลยพี่เห็นอยู่ข้างหลังคนนึงอะเอาเปล่า
ถ้าอย่างนั้นพี่ดูแลตัวเองด้วยนะจ๊ะ
ได้ไว้เจอกันนะพี่จะได้ไปรีบกลับนะชบาฝากดูลูกด้วยนะ
ฉันรอพี่นะจ๊ะ ได้จ้ะพี่
เอาละครับผู้ชมที่เคารพและและลำพูขอฝากลูกไว้กับน้องสาวนะชบา อะไรจะเกิดขึ้นในเวลาเดียวกันที่